สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny เมื่อพ่อไปหาของเล่นจากกองขยะมาให้ลูกชาย แต่มันเป็นของเล่นที่เปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาไปตลอดกาลเรื่องราวจะเป็นยังไงในวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง CJ7 คนเล็กของเล่นใหญ่ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ความลำบากเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่อยากเผชิญ และยังมีอีกหลายคนกำลังเผชิญอยู่ ซึ่งเราต่างรู้ดีว่าสู้ไปเพื่ออะไร เหมือนกับคุณพ่อคนนี้ที่ตื่นมานั่งเย็บรองเท้านักเรียนให้ลูกชาย ถึงจะสภาพเยินสุดๆแต่มันก็ยังใส่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้อะนี่ไม่ใช่คาซันสีท่าถุงเท้าย้วยมาเชียเด็กชายคนนี้ชื่อว่าเสี่ยวตี้เป็นเด็กยากจนที่ได้เรียนโรงเรียนอินเตอร์เพราะพ่อทำงานหนักเพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้ลูก ซึ่งในโรงเรียนนี้ไม่มีใครจนและสภาพมอมแมมเท่าเสี่ยวตี้อีกแล้วนี่เธอทำไมสกปรกอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมอย่าเข้ามาใกล้ฉันโอ้พระเจ้ารับไม่ได้ตื่นเช้ามาไม่ล้างหน้าแปรงฟันเลยไงมีอะไรเหรอคะครูเฉาเช้าไม่ใช่เช้าเฮ้ยไอแว่นเดี๋ยวฉันคุยกับเด็กเองค่ะเฮ้ยทำไมติดว่าสวยละปานนี่ลงไปนอนละไปไกลตีเลยปะเสี่ยวตี้ทำไมหน้าตามอมแมมขนาดนี้ล่ะเมื่อกี้ตอนเดินมาโรงเรียนผมหกล้มหัวทิ่มพื้นนะครับแล้วทำไมพ่อแม่ไม่มาส่งล่ะแม่ผมตายไปแล้วส่วนพ่อก็งานยุ่งพ่อเธอทำงานอะไรจ๊ะครูนี่เสือกจริงๆเลยนะครับแต่พูดแล้วจะหาว่าคุยพ่อฉันเป็นกรรมกรพ่อฉันเป็นกรรมกรแม่ชอบพี่ปูมันครูเลยมานี่มาครูเช็ดหน้าให้ครูสาวคนนี้ชื่อครูหยวนทั้งสวยและใจดีต่างจากไอ้ครูแว่นลิบลับเอาละเด็กๆโตขึ้นอยากเป็นอะไรหนูอยากเป็นดาราเหมือนพี่อ้ำพัชราภาค่ะพี่อ้ำนะโชว์อึมได้ทีละเป็นล้านความฝันบรรเจิดของหนูครูขอสนับสนุนจ้ะกระผมอยากเป็นสสครับพรรคอะไรดีล่ะครับพรรคอะไรก็ได้ที่ได้เป็นรัฐบาลจะได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆกินอิ่มมีพีมันกันทั้งประเทศ <laughs> ไอ้นี่ชัวร์ตั้งแต่เด็กอ้าวตาเองละไอ้โมแมมโตขึ้นผมอยากเป็นคนจนครับ
ยังวะยังวะยังวะ
ยัง พ่อผมบอกว่าถ้าเราอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีไม่ขี้โกงไม่เป็นอันธพาลไม่โกหกเหมือนลุงตู่ถึงเราจะจนเราก็เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ กรีบกรีบตั้งห้องเลยครับ ชมอยู่คนเดียวดูก็รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันไอ้ครูแว่นนอกจากจะไม่ตอบอะไรเซียวตี้แล้วยังรังเกียจที่เด็กน้อยช่วยเก็บปากกาที่หล่นแม่งสั่งให้วางปากกาลงไปที่เดิมก่อนจะใช้ผ้าจับขึ้นมาอีสปอกรับไม่ได้เซียวตี้เดินกลับมานั่งที่ด้วยสีหน้าเจือนๆพักเที่ยงแก๊งเด็กรวยก็มารวมตัวกันอวดของเล่นใหม่มันมีชื่อว่า CJ1 เป็นหุ่นยนต์ม้ามหัศจรรย์ที่อเมริกาและฝรั่งเศสร่วมกันคิดค้นขึ้นมาเฮ้ยมองอะไรอยากเล่นละไอเด็กรวยหันไปถามเซียวตี้ที่มายืนดูขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะอย่ามาทะลึ่งเบเบหมาตัวเนี่ยมันมีแค่2ตัวในโลกเท่านั้นและมันก็อยู่ที่ฉันตัวนึงและนี่นายทำอะไรกินก๋วยเตี๋ยวบ่เห็นบ่กะบาลานเห็นก็กินแต่เส้นถึงได้พร้อมอย่างกับเด็กเอธิโอเปียไปหาข้าวกินไปทำไมเด็กโรงเรียนนี้มันมีแต่พวกโลโซไม่เข้าใจเลยละโดนอนตัวยังกับมีควายยังจะกินข้าวรู้จักไหมสลัดผักอะผู้หลายแก๊งเด็กรวยก็ปาขนมใส่เพื่อนเสี่ยวตี้จึงรีบเข้ามาขวางพอแล้วอย่าแกล้งน้องมด น้องมดวิ่งร้องไห้ออกไป แต่มันวิ่งที่โรงเรียนสะเทือนเลยว่า พวกเอ็งรังแกผู้หญิงไม่ใช่ลูกผู้ชาย
เอ็งมันก็แสไม่เข้าเรื่องเหม็นสาบคนจนเว้ย
ตกบ่ายขณะที่เซลตี้โดนทำโทษให้มายืนหน้าเสาธงเพราะรองเท้าขาด จู่ๆน้องมดก็ได้มายืนข้างๆ เธอไม่มีรองเท้ากีฬาเหมือนกันเหรอ
มีแต่มดไม่อยากเรียน
ทำไมล่ะ
ก็มดอยากยืนเป็นเพื่อนเธอนี่
อุ้ยพี่ตีถึงกับเหยียบไปข้างๆ น้องมดก็เหยียบตาม
รองเท้าเธอทำไมขาดบ่อยจัง
มันขาดทุกคู่นั่นแหละ พ่อเก็บมาจากถังขยะให้ฉันใส่ แต่ฉันอยากได้รองเท้าคู่ใหม่มากกว่า ฉันอยากเรียนพละเหมือนคนอื่นๆเขา
แต่มดไม่อยากให้เธอมีรองเท้าคู่ใหม่เพราะอยากยืนกับเธอทุกชั่วโมง
อุ้ยมันหนาวอีกแล้ว
พี่ตีกูเหยียบอีกน้องมดก็เหยียบตาม
ขาดความอบอุ่นมดหนาว
มดอย่าล้มทับฉันนะ
ตัดมาในด้านของพ่อก็กำลังทำงานหนักเพื่อเก็บเงินส่งลูกชายเรียน พี่แกชอบขอเถ้าแก่ทำงานเพิ่ม ผมอยากซื้อพัดลมให้ลูกนะครับ 2-3 วันมาเนี่ยร้อนมากโธ่ถ้าแกมีเงินทำไมไม่มาใช้หนี้ฉันก่อน ทั้งค่ารักษาเมียแก ค่าทำศพค่ากงแต่ฉันออกให้ก่อนทั้งนั้น และดูสารรูปแกสิ ตัวเองอดมื้อกินมื้อยังจะส่งลูกชายเรียนนานาชาติ ขนาดลูกกูยังเรียนแค่วัดลิงกบ เถ้าแก่แมงบนยาว แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังอนุญาตให้พ่อไปทำงานเพิ่มได้ ซึ่งคืนนี้พ่อก็ได้พัดลมมาให้ลูกชายหนึ่งตัว เสี่ยวตีตื่นเต้นใหญ่ แต่ไงมันเสียชีวิตแล้วอะพ่อ พัดลมช็อตคาตา
พ่อโดนหลอกแล้วเปล่าสักกระเบือจริงๆไม่มีหัวคิดเลยพ่อเนี่ย
เดี๋ยวใครสอนให้พูดเนี่ย
เพื่อนที่โรงเรียน
เด็กอินเตอร์พูดสากกะเบือเนี่ยนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถึงเราจะจนนะแต่เราไม่พูดจาหยาบคาย ไม่ปล้น ไม่ลักขโมย อะไรที่ไม่ใช่ของของเราเราจะไม่หยิบ ลูกต้องตั้งใจเรียน โตขึ้นจะได้ไม่ลำบากเหมือนพ่อ เข้าใจไหม สอนลูกเสร็จพ่อก็หุงข้าวให้กิน มื้อนี้พ่อมีผักต้มกับแอปเปิลเน่าๆ ส่วนลูกชายมีปลาที่เหลือจากเมื่อหลายวันก่อน
ปลามือสองเหลือแต่แคลเซียมแล้วเนี่ย
เอาน่ากินไปเถอะ มีแอปเปิลด้วยนะ
โอ้โหแอปเปิลกับมือสองพ่อฮะต้องซื้อรองเท้าให้ผมใหม่ได้แล้วมันขาดจนครูทำโทษผมตลอด
ได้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 เดี๋ยวพ่อซื้อให้
มือสองอีกอะดิอุ้ยแมงสาบ
เฮ้ย จะไปตีทำไม กินข้าวเสร็จก่อนค่อยตี ไม่ทันขาดคำเซลตี้ก็เลยตีแมงสาบอีก ถึงจะลำบากแต่สองพ่อลูกก็มีความสุขพ่อเลี้ยงเซลตี้ด้วยความรัก และทุกมื้ออาหาร ทั้งคู่จะช่วยกันไล่ตีแมงสาบ
มาเป็นเบื่อตีนเหยียบไปแล้วกันงั้น
เช้าวันหยุดพ่อก็พาเซลตี้มานั่งดูการ์ตูนหน้าห้าง แต่คนกำลังหนุกหนานจู่ๆก็มีข่าวมาแทรก
ตอนนี้เราอยู่กับผู้ที่บอกว่าเห็นยานอวกาศนะครับ ไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ ผมเห็นยานบินฟิวไปทางนู่นครับ มันเป็นจานกลมๆบินได้ นี่ไงผมถ่ายรูปไว้ด้วยหัวหมวกมึงนั่นแหละ แล้วคุณใช้กล้องอะไรถ่ายครับเนี่ย กล้องมือถือธรรมดานี่แหละครับ เสียงมันดังปิ้วปิ้ว
กี่โมใช่ไหม
พอที่นั่งดูอยู่ถึงกับขำแต่อ้าว
อ้าวลูกกูหายไปไหน
เสี่ยวตีแอบเข้ามาดูของเล่นในห้าง เด็กน้อยอยากจะได้หุ่นยนต์หมา CJ1 ตัวนี้ แต่พ่อไม่มีเงินซื้อไอ้ลูกกระตื้ออยากจะได้ สุดท้ายเลยโดนทุบกลางห้าง เสี่ยวตีนะวิ่งร้องไห้หนีออกมาเจอครูยวนพอดี ครูสาวเลยปลอบใจเด็กน้อยก่อนจะทักทายพ่อที่วิ่งตามลูกชายมา ครูบอกกับพ่อว่าเสี่ยวตี้เป็นเด็กดี แต่อยากให้พ่อมาประชุมผู้ปกครองบ้าง จะได้เข้าใจการเรียนของเด็ก พ่อก็รับทราบ เมื่อครูไป เจ้าเสี่ยวตี้ที่ยังงอนพ่อไม่หายก็ไม่ยอมให้พ่อจับมือตกดึกพ่อเลยออกมาหาของเล่นในกองขยะกะจะเอาไปง้อลูกชายแต่ในตอนนั้นเองพ่อก็หันไปเห็นทีวีติดๆดับๆไม่ได้เสียบปลั๊กแต่ไงมันเปิดได้ละครับจังหวะที่พ่อยืนงงในดงขยะจานบินยักษ์ก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นพลังงานของมันทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าติดเองก่อนจะบินออกไปนอกโลกทิ้งไว้ก็แต่ลูกบอลสีเขียวๆพ่อเลยเก็บกลับบ้านมาให้ลูกชายนี่อะไรครับเนี่ยแคนตาลูเบอร์เด้งสู่มือดีเฮเช้าวันรุ่งขึ้นเสี่ยวตี้ก็เอาของเล่นใหม่ไปอวดเสี่ยวเฟินถึงเสี่ยวเฟินจะคอยเชียร์เสี่ยวตี้ขนาดไหนแต่ของเล่นนี้ก็ไม่ไหวจริงๆฮะ
ไม่เห็นจะน่าเล่นตรงไหนเลยอะลูกบอลธรรมดาชัดๆฉันกลับบ้านก่อนนะ
พอเสี่ยวเฟินไปปุ๊บไอ้แก๊งเด็กรวยก็เข้ามาหาเรื่องปั๊บ
ถือขยะอะไรในมืออะเอามาดูหน่อยเด้
ไม่ใช่ขยะนี่เจ๋งกว่า CJ1 ของนายอีก
แล้วมันชื่ออะไรล่ะครับ
CJ7
นี่เป็นไงเลขเยอะกว่าเท่กว่าไฟตั้งชื่อซะเวอร์เชีย
กะอีแค่ของเล่นที่พ่อไปคุ้ยมาจากกองขยะ
น้อยอย่าดูถูกพ่อฉันนะ
เสี่ยวตี้หมดความอดทนกะจะเข้าไปบวกกับไอเด็กรวย แต่ไอเด็กรวยแมงเป่านกหวีดเรียกพวกพี่เบิ่มเวียงทีเจ้าตีปลิวไปนู่นสุดท้ายก็กลับบ้านมานั่งตาเขียวแถมชุดนักเรียนยังขาดรุงริงจนพ่อไม่รู้จะเย็บยังไงเลยฮะในขณะที่โดนพ่อดุเสี่ยวตี้ก็จับลูกบอลเล่นไปด้วยกดไปหมุนมาจู่ๆเจ้าลูกบอลก็เปล่งแสงและมีตุ่มปูดๆออกมาผีพ่อผีลูกบอลผีสิพูดแล้วเสี่ยวตี้ก็ปาลูกบอลทิ้งพอเลยมีผีที่ไหนทำผิดแล้วยังจะมาโกหกเดี๋ยวพ่อขอซ่อมเสื้อนักเรียนก่อนซ่อมเสร็จแล้วโดนดีแน่ระหว่างที่พ่อเย็บเสื้อเสี่ยวตี้ก็พยายามมองหาลูกบอลที่ปาทิ้งไปและโดยบรรยากาศฝนตกฟ้าร้องก็ทำเอาเจ้าเสี่ยวตี้หลอนคิดว่าผีผูกคอตายลงมาแต่ที่ไหนได้มันเป็นแค่หลอดไฟปัดโธเสียเวลาพ่อต้องเดินออกไปดูคนยิ่งรีบๆทำไม่หยุดเดี๋ยวได้ออกไปนอนข้างนอกแน่ เงียบไปได้สักพักเจ้าเสี่ยวตี้ก็ได้ยินเสียงกุกกักดังออกมาจากตู้เสื้อผ้าเด็กน้อยเลยแอบเปิดดู มีผีตัวเขียวขยับอยู่ในตู้เสี่ยวตี้หันมาส่งซิกบอกพ่อ โอ้ยตกใจหมดแหกปากนั่นก็เข้าตู้ไปพอจับเซลตี้ขังไว้ในตู้ไอตีก็กลัวจนขี้แทบแตกอามิตาพุทธพุทธผีพุทธพุทธพุทธ และเมื่อสัมผัสถึงพลังงานบางอย่างเสี่ยวตี้ก็ค่อยๆลืมตามองอีหยังวะมีแสงด้วยเจ้าตัวเขียวฉายภาพให้ดูเหมือนจะเป็นวิธีการใช้งานมันสามารถทำให้วัตถุที่เสื่อมสลายกลับมาสมบูรณ์ได้แต่พลังงานในตัวของมันจะค่อยๆหมดลงแต่ถ้าใส่เม็ดพลังงานอันใหม่ไปตรงหัวจุกเจ้าตัวเขียวก็จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งพอบอกวิธีใช้งานจบเจ้าตัวเขียวก็แปลงร่างเสร็จสมบูรณ์เสี่ยวตี้เลยรอจนพ่อออกไปทำงานแล้วค่อยหยิบเจ้าตัวเขียวออกมาเล่นหวัดดีฉันชื่อเสี่ยวตี้นายชื่อ CJ7 ดีมา กระดิกหางแปลว่าชอบสินะเสี่ยวตี้เปิดเพลงเต้นกับเจ้า CJ7 อย่างหนุกหนานเจ้า CJ7 ก็ใช้พลังงานทำให้แอปเปิลมือสองกลายเป็นแอปเปิลป้ายแดงที่รสชาติหวานเจี๊ยบสุดยอดนายเสกให้แอปเปิลสดไหมอย่างนี้ก็แลมมาเด้เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าเสี่ยวตี้ก็ไม่รอช้าพา CJ7 ไปโรงเรียนด้วยแต่ต้องทดสอบสมรรถภาพกันหน่อยเริ่มจากต่อสู้กับหมานักเลงประจำซอยท่านนายเอาชนะไอ้ดำซุปเปอร์โหดตัวนี้ได้ต่อไปนายจะเป็นหมาต่างดาวโนหนึ่งลุยเลย ชงชงชงสุดย
ดหมาต่างดาวเอาชนะหมานักเลงบ้านขาดลอย
ทั้งคู่พากันเดินยิ้มอย่างภาคภูมิใจก่อนจะมาเริ่มด่านทดสอบที่ 2 วันนี้เซียวตี้มีสอบแต่ยังไม่ได้อ่านหนังสือสักกะตีดเซียวตี้เลยขออุปกรณ์ที่ช่วยให้สอบได้100 คะแนนเต็มพี่ซีเจก็จัดให้ฮะ
ขอไปยาแป๊บจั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 บแตนแตนแตนแว่นตาการสอบท็อปเจริญ
และคุณสมบัติพิเศษของมันคือปล่อยหุ่นยนต์แมลงวันตัวจิ๋วออกไปสอดแนมข้อสอบเพื่อนจากนั้นก็ส่งสัญญาณภาพมาที่แว่นตาให้พี่ตีเราจดยิกยิกแต่เพิ่งทำไปได้ข้อเดียวไอเด็กรวยด้านตบแมงวันตายคามือเสี่ยวตีเลยส่งออกไปใหม่อีก2ตัวไอเด็กรวยก็ตบไม่หยุดเลยทีนี้ตบไปตบมาตบเข้าเบ้าตาครูเต็ม
ดีกราบมาอีกพวกกราบอย่าว่าหนูนะคะหนูช่วยตีแมงวัน
แว่นแตกสองข้างเลยเก้อและแล้วก็ถึงเวลาประกาศผลสอบในที่สุดเซียวตี้ก็ได้100 คะแนนเต็มเย้นี่ครั้งแรกเลย
เดี๋ยวขอดูแว่นที่ใส่มาหน่อยเด้
ครูเฉาเริ่มสงสัยว่าเซียวตี้โกงหรือเปล่าเซียวตี้เลยถอดแว่นโยนให้ครูแต่ไงระเบิดตูมแหกทั้งหน้าทั้งแว่นเลยทีนี้
สะใจจริงๆครับ
เซียวตี้มาขอบคุณและขอให้ CJ7 ทำรองเท้ากีฬาเจ๋งๆให้อีกสักคู่บ่ายนี้ฉันมีเรียนพละช่วยฉันหน่อยสิเพื่อนพี่ CJ ก็จัดให้อีกฮะ
รองเท้าไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ซึ่งเมื่อใส่ไปเรียนเสี่ยวตีก็กระโดดได้สูงกว่าสถิติเก่าของครูเรียกได้ว่าโดดทะลุฟ้ากันเลยทีเดียวฮะและไม่ว่าจะเข้าคลาสเรียนไหนเสี่ยวตีก็ทำลายทุกสถิติยิ่งตอนว่ายน้ำเนี่ยกูนึกว่าเรือหางยาวแถมมันยังเตะฟุตบอลจนโกลแตกกระจายบ้าไปกันใหญ่แล้วครูเชาถึงขั้นเรียกตำรวจมาจับข้อหาจะย่างสดครูเสี่ยวตีเลยห่อนี้แม่
คนเล็กมัดเทวดา เอาแล้วก็ตกใจตื่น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 
วายทั้งหมดเป็นแค่เรื่องฝันไปแต่ถึงอย่างนั้น CJ7 ก็มีตัวตนจริงๆเสี่ยวตี้เลยพาไปโรงเรียนด้วยก่อนจะไปเด็กน้อยก็บอกกับพ่อด้วยความมั่นใจว่าวันนี้จะสอบให้ได้ที่หนึ่งจากนั้นก็เริ่มปฏิบัติการทดสอบ CJ7 เหมือนในฝันถ้านายสู้กับไอ้หมาดำซุปเปอร์โหดตัวนี้ได้นายจะเป็นหมาต่างดาวนอนังลุยเลย เวนไม่เห็นเหมือนในฝันสภาพทั้งคู่น่ะเยินมาเชียร์ซึ่งนอกจากสู้หมาบ้านไม่ได้แล้วเนี่ยตอนที่เซียวตี้ขอของวิเศษไปสอบไอตัวเขียวแม่งเสือกระเบิดขี้ใส่ปุ้ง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 ลำบากเพื่อนต้องมาช่วยล้างขี้อีกทีนี้เมื่อทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่คิดเซียวตี้ก็โกรธจนเอา CJ7 มาทิ้ง
แกมันก็แค่ขยะต่างดาวหลอกลวง
เด็กน้อยเดินไปบ่นไปแต่จู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองอาจจะเข้าใจผิดเจ้าตัวเขียวไม่เคยบอกว่ามันทำของวิเศษได้ทั้งหมดก็แค่ความฝันแต่เมื่อกลับมาดูที่ถังขยะ CJ7 ก็หายไปแล้วทำเอาเซียวตี้ร้องไห้ไม่หยุดเด็กน้อยเสียใจที่ทำร้าย CJ7 พ่อครับผมทำ CJ หายผมทิ้งมัน <laughs> หายที่ไหนนู่นมันนอนหัวทิ่มอยู่นี่
อ้าวอยู่นี่บอ
ฉันขอโทษนะเรามาดีกันเถอะ
ลูกชาย happy ส่วนพ่อมานั่งงงเนี่ยล้อของเล่นมันยืดหยุ่นดีจังแถมบีแล้วแบนอีกต่างหากอีหยังวะมันคืนตัวได้ด้วยพอแล้วพ่อเดี๋ยวของเล่นกูพังหมดตกดึกเมื่อเห็นสองพ่อลูกนอนร้อนตับแลบเจ้า CJ7 เลยช่วยซ่อมพัดลมให้
ฮัจจ๋า จ้าหมาเล็กมัดเทวดา
CJ ส่งกระแสไฟฟ้าเข้าไปซ่อมแซมภายใน พัดลมเย็นฉ่ำถึงใจ แต่ก็ทำเอา CJ หมดแรงหางของมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง ซึ่งเช้ามาเนี่ยพ่อก็แปลกใจที่จู่ๆพัดลมใช้ได้
แถมแรงยิ่งกว่าฮาตาริ
พ่อฮะ
ผมไปโรงเรียนก่อนนะฮะ
เดี๋ยวแล้วผลสอบเมื่อวานเป็นไงอ่ะ
นี่ให้แล้วก็ต้องรีบเพน
ฮะได้100 คะแนนเต็มเลยเหรอพ่อภูมิใจในตัวลูกชายจนที่เอาคะแนนสอบไปโชว์ให้เพื่อนร่วมงานดู ลูกผมสอบได้100 คะแนนเต็มแล้วครับ
กูไม่เชื่อครับ
อ้าวเท่าแกปากม้านะครับ
กูไม่ได้ปาก
หมาแต่ปากกามันคนละสี ลูกมึงอะไร0 คะแนนแล้วแกเป็นร้อยต่างหากไอ้ควายเอ้ย
เจ็บตรงมาด่าว่ากูควายนี่แหละ
เท่าแกอย่ามาว่าลูกผมนะ ถ้าพูดว่าลูกผมโกงอีกแล้วก็โดนซอยแน่ มึงสิต่อยไผมาสิมา เจอเท่าแกเสยกระบาลไปทีพ่อเดินหนีเลยฮะ ตัดมาในด้านเสี่ยวตีก็พา CJ7 มาโรงเรียนอีกเช่นเคย แต่วันนี้ CJ7 ดูเพลียๆนายเป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นตัวอะไรอะเอามาดูดิ
ไม่ทันขาดคำไอ้แก๊งเด็กรวยก็เข้ามารุมถึงน้อง
อย่านะ
CJ7 วิ่งหนีรอบโรงเรียน แต่สุดท้ายก็โดนจับได้ ของเล่นนี่แปลกนี่วะ เอากล่องเครื่องมือมาสิเหนียวเหนียวอย่างมันน่ะต้องเจอนี่สว่านอเนกประสงค์ สวยละมึง
ไม่นะ
เสี่ยวตีพุ่งเข้าไปท้าไปเด็กรวยเพื่อให้ CJ7 หนีไป แต่ในจังหวะที่เสี่ยวตี้กำลังจะง้างหมัดต่อย ไอ้ลูกน้องตัวเบิ่มก็เข้ามาจับแขน
แกจะทำอะไรลูกเพ่ฉันโด
มาพี่เบิ่มที่ว่าเบิ่มเจอมือน้องมดเข้าไปก็แทบจะขยับไม่ได้
ปล่อยแฟนมดเดี๋ยวนี้
เธอก็ปล่อยแล้วก่อนเด้
พอน้องมดปล่อยไอพี่เบิ่มก็คิดจะตลบหลังแต่ทานโทษค่ะ แรงแค่เนี้ยทำอะไรน้องมกมาไล่
มดไม่สู้คนอย่าบังคับให้มดต้องสู้ฝ่ามือละหัน
โอ้ยไหนมันบอกไม่สู้เล่นสกุจุกเลย หลังจากที่ซัดพี่เบิ้มหมอบน้องมดก็อุ้มเสี่ยวตี้ขึ้นมา
เป็นอะไรไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรขอบใจนะน้องมด
เพื่อคนที่รักมดทำได้
ทำอะไรกันนะเฮ้ยครูเฉามา แล้วเด็กๆก็โดนทำโทษให้ยืนสำนึกผิดกลางสนาม ในตอนนั้นเอง CJ7 ก็วิ่งมาหาเสี่ยวตี้พี่ตีเลยโชว์ความสามารถของ CJ7 ให้เพื่อนๆดู ไม่ว่าจะสั่งให้นั่งหรือสั่งให้ทำหน้ายังไงพี่ CJ เราก็ทำได้หมด
โอ้โหหน้าสุดท้ายนี่โคตรเจ๋งเลยครับลอยพลุได้ด้วยไม่ใช่พลุแต่กูชอบ
ดูเหมือนเสี่ยวตี้กับเพื่อนๆจะเริ่มเข้ากันได้ดี แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านเด็กน้อยก็เป็นเศร้าเพราะพ่อจับได้ว่าโกหกเรื่องคะแนนสอบ สุดท้ายเลยโดนยึดของเล่นพ่อจะไม่คืน CJ7 ให้จนกว่าเสี่ยวตี้จะสอบได้เกิน 60 คะแนน เจ้าเสี่ยวตี้ในงอนตุ๊บปอง แต่ก็ตกลงว่าจะทำให้ได้ เช้าวันต่อมาพ่อแวะเอาข้าวกล่องมาให้ลูกชายที่โรงเรียน โดยฝากครูสุดสวยไปให้
เอ พอดีลูกผมลืมข้าวไว้นะครับ ฝากเอาไปให้เขาทีนะครับ
อ๋อได้ค่ะ แล้วครูยวนก็บอกกับพ่อว่าเย็นนี้จะไปเตรียมหนังสือให้เซียวตีที่บ้านเพราะพรุ่งนี้มีสอบ
ว้าว ขอบคุณมากนะครับครูคนสวย ถึงผมจะตัวเหม็นเค็ม แต่ถ้าได้เธอมาเติมเต็มคงดี
วายรุ่งขึ้นพ่อก็กลับมาที่ทำงาน ซึ่งนอกจากเถ้าแก่จะไม่ว่าอะไรแล้ว ยังให้อั่งเปาอีกต่างหาก
เราเป็นเพื่อนกัน ฉันไม่ควรประจานลูกนายต่อหน้าคนอื่น ถือว่านี่เป็นคำขอโทษแล้วกันเนาะ
แต่ลูกผมโกหกจริงๆนะครับ
ใครบ้างไม่เคยโกหก ลูกแกเป็นเด็กฉลาด อนาคตรุ่งเรืองแน่ สาธุ สมพรปากครับ
พ่อรู้สึกว่าวันนี้ดวงดีเหมือนถูกหวย แต่ไงเรื่องซวยมาเยือนซะงั้น เกิดเหตุผิดพลาดระหว่างทำงานทำให้พ่อพลัดตกตึก10ชั้น ในด้านเสี่ยวตีหลังจากที่ทำข้อสอบอย่างตั้งใจ ในที่สุดก็สอบได้65 คะแนน เด็กน้อยทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อได้ แต่เพิ่งจะดีใจได้หยกๆก็ต้องมารับข่าวร้ายว่าพ่อจากไปกระทันหัน ครูหยวนที่มาส่งเสี่ยวตีที่บ้านก็พยายามปลอบใจ แต่เด็กน้อยไล่ให้ครูกลับไป ก่อนจะมานอนร้องไห้คนเดียว
ครูกลับไปเถอะครับ ผมขอโทษ ผมอยากพักผ่อน ถ้าผมตื่นนอนพ่อจะกลับมา
ครูหยวนที่ได้ฟังก็ถึงกับนั่งร้องไห้อยู่หน้าประตู เรื่องนี้มันหนักเกินไปสำหรับเด็กน้อยจริงๆ ตัดมาที่เจ้า CJ7 ที่ติดอยู่ในกระเป๋าของพ่อก็ปีนขึ้นมาดู มันรู้ว่าพ่อตายแล้วและรู้สึกเสียใจเช่นกัน เลยตัดสินใจใช้พลังงานทั้งหมดที่มีรักษาพ่อ แม้ตัวใกล้จะหมดแรง แต่ CJ ก็ยังพยายามรักษาต่อ จนเช้าวันรุ่งขึ้นเซียวตี้ก็ตื่นมาเจอพ่อนอนอยู่ข้างๆ เด็กน้อยโผล่เข้าไปกอดพ่อ
พ่อครับ อย่าทิ้งผมไปนะ ต่อไปผมจะเชื่อฟังพ่อ จะตั้งใจเรียน ไม่โกหก เป็นเด็กดี ที่จะคอยช่วยเหลือคนเดือดร้อนกว่า
ในตอนนั้นเองก็มีเสียงบางอย่างดังมาจากในกระเป๋า CJ7 นี่มันเป็นอะไรทำไมดูโทรมจัง เสี่ยวตีอุ้ม CJ7 ขึ้นมาลูบเจ้า CJ เองก็พยายามจะลุกขึ้นมาแต่มันไม่มีแรง และไม่นานเม็ดพลังงานที่หางก็สลายหายไป CJ7 กลายเป็นตุ๊กตาพ่อที่คิดว่าถ่านหมดก็จะหาถ่านมาใส่ให้ แต่ใส่ตรงไหนก่อนถ่านใหญ่กว่าหัวอีกพ่อพยายามหาทางซ่อม CJ7 แต่ไม่ว่าจะช็อตไฟฟ้าหรือให้น้ำเกลือก็ไม่ช่วย เสี่ยวตียังคงคิดถึง CJ7 เสมอ แต่เด็กน้อยต้องตั้งใจเรียนเพื่อทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อ หลายอาทิตย์ผ่านไปอะไรอะไรในชีวิตก็เปลี่ยน ที่โรงเรียนพี่เบิ้มมาสารภาพรักกับน้องมด แต่น้องมดชอบพี่ตี ส่วนพี่ตีนั้นชอบพ่ออยู่กับเสี่ยวเฟิร์น แต่ไอเด็กรวยเนี่ยชอบมาแย่ง มึงเป็นอะไรของมึง เด็กๆต่างมีความรักพ่อเองก็ด้วย พี่แกเอาดอกไม้มาตามจีบครูสุดสวย ขอบคุณนะคะ ว่าแต่วันนั้นฉันเห็นคุณตายแล้วนี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ๆก็ฟื้นขึ้นมาขนาดหมอยังอึ้ง แต่ตั้งแต่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับ รู้สึกว่าผมหล่อยังบอกไม่ถูก
กูว่ามีปัญหาที่สมองมึงละค่ะ
แล้วหนังก็จบลงที่เสี่ยวตี บังเอิญเห็นอะไรแวบๆบนท้องฟ้าเลยวิ่งตามไปดู ซึ่งก็เจอชาวแก๊งของเจ้า CJ7 เป็นฝูงเลย ก็จบไปแล้วค่ะกับหนังเรื่อง CJ7 คนเล็กของเล่นใหญ่ เป็นหนังตลกวัยเด็กที่สนุกอีกหนึ่งเรื่อง ทั้งตลกทั้งให้แง่คิด ทีมพากย์ไทยเนี่ยพากย์ได้เกรียนดีค่ะ ตอนจบมีแอบเสียน้ำตาเบาๆ ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ